ขอบรรดาญาโยมทั้งหลาย ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานชั่วคราว อันปิดละมันจะดังนะ ปิด ขนาดปิดแล้วขี่มากดไม่กดต้องกดไม่ต้องกดนั่นเลย กดเปล่าใช้ได้ใช้ได้ การเจริญกรรมฐานระยะแรกญาติโยมไม่ต้องพนมมือโยมนะนานเดี๋ยวจะเมื่อย การเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆ ทุกคนต้องการสมาธิ สมาธิแปลว่าการตั้งใจ ถ้าต่อไปขั้นสุดท้ายก็ใช้กำลังปัญญา พิจารณาเรื่องการตัดกิเลส แต่ถ้าว่าเริ่มต้นแห่งการปฏิบัติ อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ในอุทุมปฏิกาสูตร ทรงให้นักปฏิบัติทุกคนก่อนจะภาวนาก่อนทำอะไรทั้งหมด ตั้งใจทรงพรหมวิหารสี่ คือว่าให้แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวง หมายความว่าเรามีความรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งโลก จะมีคนอยู่ที่ไหนก็ตาม จะมีสัตว์อยู่ที่ไหนก็ตาม เราคิดว่าเราเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร จะไม่มีเวรมีภัยกับใครอย่างนี้จิตใจก็เยือกเย็น รายการที่สองเราจะสงสารคนและสัตว์ทั้งโลก ถ้าหากว่าเขามีทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้เป็นสุข และรายการที่สาม <coughs> เราจะไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย รายการที่สี่สิ่งใดก็ตามถ้าเกินวิสัยของเรา จิตใจของเราจะไม่ดิ้นรนเราจะวางเฉยเพราะไม่เกินวิสัย ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรให้แนะนำว่าอันดับแรก ต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ แล้วก็อารมณ์แบบประเภทนี้ให้ทรงทั้งวัน ถ้าทรงอารมณ์พรหมวิหารสี่ได้ทั้งวัน ทุกคนก็มีศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็ตั้งมั่น ปัญญาคือใช้วิปัสสนาญาณได้ปัญญาก็แจ่มใส หลังจากนั้นไปองค์สมเด็จพระจอมไตร ให้ทุกคนชำระศีล ศีลอันดับแรกของมนุษย์ก็คือศีลห้า เราจะรักษาศีลห้าก็ดี กรรมบท10ก็ดีหรือศีลแปดก็ตามและศีล227สำหรับพระ คำว่าชำระก็คือใคร่ครวญว่าสิ่งเรามีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องเว้น เราจะพยายามเว้นตามข้อเว้นทุกข้อ จะไม่ทำอารมณ์ให้ด่างพร้อยบกพร่องในศีล ต่อจากนั้นไปก่อนภาวนา ก็นึกถึงนิวรณ์ห้าประการ เพราะนิวรณ์นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง เพราะการเจริญกรรมฐานนั้นต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญา ถ้าไร้ปัญญาแค่อย่างเดียวศีลและสมาธิก็ทรงตัวไม่ได้ แต่ว่าขณะใดถ้านิวรณ์ห้าประการครอบคลุมใจ เวลานั้นใจของเราจะเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าไร้ปัญญาแล้วทุกอย่างจะไม่ปรากฏสมาธิจะไม่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรก นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่ง ความรักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ สองอารมณ์ไม่พอใจ สามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่านห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้ท่านเรียกนิวรณ์ซึ่งแปลว่า กิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาที่ภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม จงระมัดระวังอย่าให้นิวรณ์เข้ามาควรใจ และหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแนะนำว่าจงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก หลังจากนั้นก็จะภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยในเบื้องต้นการเจริญกรรมฐานทุกคนต้องทำใจอย่างนี้นะ ถ้าทำใจเบื้องต้นได้ทุกอย่างที่เราต้องการมันก็สำเร็จผล แต่นี้สำหรับวันนี้ในตอนต้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะขอแนะนำกรรมฐานทั่วไปเป็นการศึกษาก่อน ในตอนท้ายแห่งการแนะนำจะได้พูดแนะนำในการฝึกมโนมยิทธิ แต่กรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หลักใหญ่จริงๆมี40กอง ไม่ใช่มีกองใดกองหนึ่งโดยเฉพาะ บางท่านคิดมีอย่างนั้นโดยเฉพาะมีอย่างนี้โดยเฉพาะอันนั้นไม่ใช่ จริงๆแล้วกองใหญ่ที่มีความสำคัญมากมี40กอง สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงกองของกสิณที่เรียกว่าอาโปกสิณ คำว่าอาโปคือน้ำ อานิสงส์ของอาโปกสิณในด้านฤทธิ์ ก็ทำของแข็งให้เป็นของอ่อน ที่ไหนมีความแล้งต้องการให้ฝนตกก็บันดาลให้ฝนตกได้ แต่ถ้าว่ากสิณในพระกรรมฐานจริงๆเขาไม่ใช้กันในด้านฤทธิ์เว้นไว้แต่มีกรณีที่จำเป็น อย่างสมมติว่าเราไปอยู่บนยอดเขาหรืออยู่ที่ดอนกันดารน้ำ บังเอิญไม่มีน้ำอาบไม่มีน้ำกิน ก็ใช้กำลังของอาโปกสิณช่วย บันดาลให้มีบ่อน้ำบันดาลให้มีน้ำอาบบันดาลให้มีน้ำกินอันนี้ได้ หรือว่าถ้าอะไรก็ตามมันแข็งเกินวิสัยกฎธรรมดาที่เราจะทำให้มันอ่อนได้เราต้องการให้มันอ่อนแต่ไม่มีเครื่องมือทำให้อ่อน หรือว่าของแข็งที่มีความเป็นจำเป็นต้องเจาะ แต่เราเครื่องมือเจาะไม่มีอันนี้หมายว่าหาไม่ได้นะ ก็ใช้กำลังของอาโปกสิณทำให้สิ่งนั้นอ่อนแล้วก็เจาะง่าย หรือว่าสถานที่ใดถ้าฝนไม่ตกเราต้องการฝนมันร้อนจัด ก็ต้องมาขอให้ต้องบันดาลให้ฝนตกเฉพาะในขอบเขตไม่ใช่ทั่วไป อันนี้ทำได้ แต่นี้มาว่ากันถึงวิธีปฏิบัติของอาโปกสิณก่อน คำว่าอาโปคือน้ำ และสำหรับคำภาวนา ภาวนาใช้คำภาวนาว่าอาโปกสินัง คือคำภาวนาว่าอาโปกสินังอาโปกสินัง วิธีปฏิบัติจริงๆให้เอาน้ำใส่ขันใหญ่ๆเอามาตั้งไว้ข้างหน้า แล้วก็ลืมตาดูน้ำ พร้อมกันนั้นก็ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แต่ว่าอย่ากันดับแรกอย่าลืมแผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงก่อน ชำระศีลให้บริสุทธิ์ก่อนอันนี้มีความสำคัญ แล้วพยายามไม่นึกถึงนิวรณ์ห้าอย่าง หลังจากนั้นก็รู้ลมหายใจเข้าออกลืมตาดูน้ำ จำภาพน้ำในขันให้ดี น้ำควรจะเป็นน้ำใสๆไม่ใช่น้ำขุ่น ถ้าน้ำขุ่นมีสีดินขึ้นมันจะปนทั้งอาโปและปฐวีร่วมกัน แต่นี่เราต้องการน้ำเฉยๆควรจัดน้ำให้ใส ลืมตาได้นานเท่าไหร่ก็ได้ตั้งใจจำน้ำให้ได้ นึกในใจว่าอาโปกสินัง หลังจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพน้ำ รู้ลมหายใจเข้าออกด้วยนึกถึงภาพน้ำด้วยนึกในใจก็ภาวนาว่าอาโปกสินัง อย่างนี้เรื่อยๆไป ถ้าบังเอิญ ภาพเลือนไปจากใจ ก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพภาวนาว่าอาโปกสินัง สำหรับท่านที่ได้กสิณกองต้นๆมาแล้วถึงฌานสี่ ให้ทำกรรมสิณกองต้นก่อน เพราะเป็นของง่ายเพราะเราทำได้แล้ว ให้ใช้กสิณกองต้นๆถึงฌานสี่จนจิตสบาย แล้วก็ย้ายมาตามกองทุกๆกองที่ได้มาแล้วในที่สุดก็เข้าถึงอาโปกสิณ ถ้าทำอย่างนี้พอจับภาพอาโปกสิณอันดับแรก ก็จะเป็นสีน้ำตามปกติที่เรียกว่าอุคคหนิมิต เป็นนิมิตเบื้องต้น ต่อไปสักประเดี๋ยวเดียว นิมิตจากอุคคหนิมิตจะแจ่มใสชัดเจนหนักขึ้น จิตจะเห็นภาพชัดมากขึ้น เราสามารถจะบรรดาในภาพที่อยู่ข้างหน้าก็ได้อยู่ข้างหลังก็ได้ อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ขวาก็ได้ทำอย่างนี้ให้คล่อง ให้จิตมีอารมณ์ชิน พอจิตมีอารมณ์ชินก็ตั้งภาพกสิณไว้ข้างหน้า คือบันดาลนึกว่าขอภาพกสิณจงลอยอยู่ข้างหน้า พอภาพกสิณลอยอยู่ข้างหน้าแล้วก็เพ่งภาพไปใจนึกถึงภาพแล้วก็ภาวนาไปเรื่อยๆต่อไปภาพที่มิกสิณคืออาโปกสิณก็เหมือนกับสิณกองอื่นเหมือนกัน จะค่อยๆกลายจากสีน้ำเดิม ค่อยๆเป็นสีเหลืองน้อยๆแล้วก็จะเหลืองขึ้นตามลำดับ ในที่สุดก็เหลืองเหลืองเต็มอัตรา เมื่อเหลืองเต็มอัตราแล้วจะค่อยๆคลายจากสีเหลืองเป็นขาวน้อยๆขาวเหมือนสีขาว ไอ้ที่พูดเนี่ยมันประเดี๋ยวเดียวนะแต่ทำอาจจะเป็นเดือน ค่อยกลายขาวไปขาวไปขาวไปที่สุดจนขาวเต็มดวงกสิณ และขาวสะอาดบริสุทธิ์ภาพกสิณไม่ เรียกว่าทรงตัวได้นาน ถ้าเวลานานอาจจะเป็น10 นาทีบ้าง20 นาทีบ้าง30 นาทีบ้างจึงจะขึ้นไป อย่างนี้ถือว่าเป็นอุคคหนิมิตเต็มอัตรา นี่ถ้าจะถามว่ากสิณที่เป็นทิพยกุญาณ เขาใช้เฉพาะเตโชกสิณ หรือว่าอาโลกสิณ โอทาตกสิณสามอย่าง ถ้าบังเอิญเราใช้กสิณน้ำคืออาโปกสิณ ถ้าเต็มกำลังของอุปจารสมาธิ เพราะกำลังของกสิณเข้าอุปจารสมาธินี่สามารถใช้กำลังกสิณเป็นทิพยญาณได้ ถ้าจะถามว่าในเมื่อกสิณอยู่นอกขอบเขตของทิพยญาณจะใช้ได้ไหม ก็ต้องตอบว่าใช้ได้ มันสำคัญที่จิต แต่ว่าสภาพความแจ่มใสจะไม่เหมือนกับศีลเฉพาะ แต่ก็เห็นชัดเจนเหมือนกันแต่ผ่องใสไม่เท่ากัน ถ้าตอนนี้ถ้าเราต้องการจะใช้ทิพยญาณด้วยกำลังของกสิณจะเป็นภาพที่มั่นคงมาก เมื่อทรงกสิณทรงตัวดีแล้วก็อธิษฐาน ว่าขอภาพกสิณจงหายไป ขอภาพที่เราต้องการจงปรากฏขึ้น ภาพอะไรก็ได้จะภาพเมืองสวรรค์ก็ได้เมืองพรหมโลกก็ได้ หรือจะต้องการรู้จากเทวดานางฟ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ต้องการดูนรกก็ได้ต้องดูคนตายที่ตายไปแล้วอยู่ที่ไหนก็ได้ได้เหมือนกันหมดทุกอย่าง ภาพกสิณก็จะหายไปภาพนั้นก็จะปรากฏขึ้น ทีนี้หากว่าต่อไปถ้าเรายังไม่ยับยั้งแค่นี้ เราก็ใช้กำลังของศีลเพ่งกสิณต่อไป ต่อไปกสิณจะเข้าเวลาอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌาน ต่อไปจิตก็เริ่มเข้าถึงฌานสมาบัติ เพราะฌานสมาบัติถ้าเราใช้กรรมฐานอย่างอื่นเราสังเกตยาก กสิณเป็นกรรมฐานหยาบมีนิมิตเป็นที่ดู เราก็ พิจารณาภาพกสิณดูภาพกสิณเรื่อยไปภาวนาเรื่อยไปภาพกสิณถ้าจิตเข้าถึงฌาน จะค่อยๆกลายจากสีขาวเป็นแก้วทีละน้อยละน้อยละน้อย ในที่สุดถ้าถึงฌานสี่จะเป็นแก้วทั้งดวง จะเป็นแก้วที่ใสสะอาดมาก ถ้าจะถึงฌานสี่จะไม่ถึงให้สังเกตตามนี้ ถ้าขณะใดจิตจับภาพกสิณเด่นชัด เป็นแก้วแพรวพราวเป็นยับสวยสดงดงามมาก จิตมีอาการทรงตัวไม่เคลื่อนไหว และเวลานั้นไม่รู้สึกว่าเราหายใจเวลานั้นเป็นฌานสี่ แต่เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่กสิณต้องเล่นฌานสี่ให้คล่องทำให้คล่องจริงๆเมื่อใช้กสิณฌานสี่คล่องตัวแล้วต่อไปถ้าจะใช้เรื่องนี้ก็ใช้อธิษฐาน อย่างกระเหยียบดิบดินมาก้อนหนึ่งดินมันแข็ง ตั้งจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ และอธิษฐานว่าขอดินนี้จงอ่อน จะให้อ่อนขนาดไหนก็นึกไว้ขนาดนั้นถ้าต่อไปก็ทำจิตเข้าถึงฌานสี่ ไปตั้งอยู่ไปเดี๋ยวหนึ่งถอยหลังจากฌานสี่ไปถึงอุปจารสมาธิ จับดินก้อนนั้นที่แข็งอยู่ดินจะอ่อนของอื่นก็เหมือนกันมันจะเหล็กหินก็เหมือนกัน รวมความว่าเป็นการแนะนำเพื่อเข้าใจว่ากรรมฐานกองอื่นยังมีอยู่อันนี้เป็นกสิณนะ สำหรับกสิณนี่ก็เป็นพื้นฐานของวิปัสสนาญาณ ถ้าการจะใช้วิปัสสนาญาณก็ต้องใช้สมาธิที่เป็นฌานสมาบัติเข้าควบคู่กับจิตกับปัญญา ปัญญาจึงจะมีกำลังตัดกิเลส ต่อนนี้ไปก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านของมโนมยิทธิเวลาใกล้เข้ามาแล้ว คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ การที่มีฤทธิ์ทางใจก็หมายความว่าเราจะไปสวรรค์ เราจะไปพรหมโลก ถึงว่าถ้าจิตสะอาดที่สุดเราจะไปเขตของนิพพาน ไปดูนรกดูเปรตดูอสุรกายดูสัตว์เดรัจฉาน และไปจักรวาลไหนก็ได้ทั้งหมดเราใช้กำลังใจไปอย่างเดียว คำว่าใจนี่ไม่ใช่ดวง จะนึกว่าจิตเป็นดวงใสๆคล้ายดาวอันนี้ไม่ถูก คำว่าใจเป็นศัพท์หนังสือถ้าศัพท์การปฏิบัติต้องเรียกว่าอธิสมานกาย คำว่าอธิสมานกายหมายความกายที่เราไม่สามารถจะเห็นได้โดยตาเนื้อ แต่ว่ากายนี้ที่เราเคยนอนฝันฝันว่าเราไปโน่นเราไปนี่แต่ความจริงร่างกายมันนอนอยู่ คำว่าอธิสมานกายคือกายตัวนี้ปกติเราไม่เห็นมัน ในวิธีปฏิบัติ อันดับแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก เวลาที่หายใจเข้าภาวนาตามนะมะ หายใจออกนึกตามพะทะคำภาวนานี้ใช้นึกไม่ต้องออกเสียงจะเหนื่อย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามวนะมะ เวลาหายใจออกนึกตามพะทะ เมื่อการหายใจเข้าหายใจออกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและพระทุกองค์โปรดทราบ ว่าจงอย่าบังคับลมหายใจ ร่างกายจะให้ใจเบาหรือให้ใจแรงก็ให้ปล่อยไปเรื่องของร่างกาย เพียงแค่เอาจิตของเราเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก ถ้าขณะนั้นเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ก็ชื่อว่าเรามีสมาธิในอานาปานุสติ ถ้าเรารู้คำภาวนาด้วยก็ถือว่ามีสมาธิทั้งสองอย่างทั้งเป็นสมาธิทั้งลมหายใจเข้าใจออกและภาวนา การที่ภาวนาแบบนี้ผู้แนะนำจะให้ทุกคนภาวนาประมาณ10 นาที ความจริงมโนยิทธินั่นก็คือกสิณนั่นเอง เป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วย เพราะว่าเวลาปฏิบัติจริงๆเขาให้ทุกคนนึกถึงภาพพระพุทธเจ้า ถ้านึกถึงภาพพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่รู้จักก็นึกถึงเพื่อภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้ใช้ได้ ถ้าเรานึกถึงภาพพระพุทธรูปและเห็นภาพพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติ แต่ภาพที่เห็นนั่นเป็นกสิณ ถ้าเห็นพระพุทธรูปสีเหลืองอันนี้เป็นปิตกะกสิณ ถ้าพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาตกสิณ ถ้าพุทธรูปสีใสเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสิณ รวมว่าเป็นกสิณด้วยเป็นพุทธานุสติด้วยได้กำไร ทำทีเดียวได้กรรมฐานสามอย่างคืออานาปานุสติด้วย พุทธานุสติด้วยและก็กสิณด้วย ต่อไปนั้นต้องครูผู้ฝึกก็จะให้บรรดาท่านพุทธบริษัทภาวนาว่านะมะปะทะนึกถึงภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ ตามที่จิตจะนึกได้เขาจะภาวนาอย่างนี้ประมาณ10 นาที หลังจากนั้นก็จะมีคนเข้าไปแนะนำมีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวงถ้ามาโดยกันก็ตั้งเป็นวงนั่งกลางวง ขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงและนั่งข้างหน้า ให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปช่วยฝึกให้ เวลานั้นเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน หยุดภาวนาคือเลิกไปเลยภาวนาไม่ต้องถ้ามีเวลามีคนเข้าไปนั่งกลางวงนะ ไม่ต้องภาวนาเลิกไปเลย แล้วก็ไม่ต้องสนใจในลมหายใจเข้าออก ปล่อยใจ แต่ว่าใจเราก็ไม่ได้ปล่อยไปเลยตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำ ผู้แนะนำจะแนะนำในการตัดกิเลส เพื่อจิตสะอาดจากกิเลสถ้าจิตสะอาดจากกิเลสแล้วจิตจะเป็นทิพย์ เพราะว่าการฝึกมโนยิธินี่ต้องได้ทิพย์คุยานก่อน ตอนนี้ก็ขอแนะนำเรื่องทิพย์คุยานสักหน่อยหนึ่ง คำว่าทิพยคุยาน ไม่ใช่แปลว่าลูกตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาจะต้องเรียกทิพเนตร คนที่จะมีทิพเนตรได้อย่างเรามีไม่ได้ต้องเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ พวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องมีได้เพียงแค่ทิพยญาณ ทิพยญาณนี่ก็หมายถึงใจเป็นทิพย์ ถ้าแปลตามศัพท์ก็ถือว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นก็หมายความของที่อยู่ไกลก็ดีอยู่ใกล้ก็ตาม อยู่ในหีบในห่ออยู่ที่ที่กำบังถ้าเราต้องการจะรู้เรารู้ได้ทันทีด้วยกำลังของใจใจจะบอก ความรู้สึกของใจจะบอกว่านั่นเป็นอะไรในนั้นมีอะไรเป็นต้น และนี้ทิพย์วิญญาณที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้เนี่ยได้ไม่เท่ากัน แต่ความจริงครูเขาไม่ได้ปิดบัง แต่ว่ากำลังใจของญาติโยมสะอาดไม่เท่ากัน ถ้าญาติโยมที่มีกำลังใจสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพ จิตเห็นนะไม่ใช่ตาเห็นนะ ถ้าญาติโยมมีจิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกแต่จิตเห็นภาพไม่ชัดเจน ถ้าหากบุคคลใดมีจิตสะอาดถึงที่สุด <coughs> เวลานั้นจิตจะมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ทั้งนี้ถ้าเวลาฝึกใหม่ๆก็ไม่แน่ใจนักบางคนก็จิตสะอาดทันทีทันใดนี่มีเยอะ รวมความว่าท่านจะมีความเป็นทิพย์ขนาดไหนก็ตามอันดับแรกให้เชื่ออารมณ์ของจิต ถ้าความรู้สึกแรกปรากฏขึ้นให้เชื่ออารมณ์นั้นทันทีจะไม่ผิดนั่นคือความเป็นทิพย์ ถ้าสงสัยว่าใช่ไม่ใช่แน่หรือไม่แน่ตัวสงสัยเป็นกิเลสเป็นนิวรณ์ เข้ามาแทรกก็จะเป๋ไปหมด ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนให้ถืออารมณ์ความรู้สึกเป็นสำคัญ ในเมื่อครูเขาแนะนำในการตัดกิเลส จิตของญาติโยมพุทธบริษัทฟังเขาแล้ว เมื่อสนใจในธรรมะข้อตัดกิเลส จิตใจก็จะมีความเพลิดเพลิน ในธรรมะเมื่อจิตมีความเพลิดเพลินในธรรมะจิตก็ห่างจากกิเลส จิตกับกิเลสจะค่อยๆแยกกันทีละน้อยละน้อยละน้อย ในเมื่อครูผู้ฝึกก็เห็นว่าจิตสะอาดพอสมควรความเป็นทิพย์ย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลบางคนหรือหลายคนในกลุ่มนั้น เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าก็ถามถึงความรู้สึก ไม่ใช่ถามถึงตาเห็นตาจะหลับตาแล้วเราเห็นไม่ได้ ต้องเป็นจิตเห็นจิตเห็นคือความรู้สึก ถ้าบังเอิญมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว ไม่ต้องกลัวผิด แต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึก เขาถามว่าท่านวันนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก หลังจากนั้นเขาจะพาบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ให้แนะนำให้ไปพระจุลามุนีเจดีย์สถาน อันเป็นสถานที่อยู่ อันเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ที่นั่นเป็นที่นมัสการของเทวดาและพรหม ไปที่นั่นทุกคนจะพบพระพุทธเจ้า จะพบพรหมพบเทวดาพบนางฟ้า พบความสวยสดงดงามของพระจุลามณีเจดีย์สถาน และความสวยสดงดงามของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระตั้งอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์ ถ้าไปที่นั่นพอสมควรแล้วเขาอาจจะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพื่อความผ่องใสของจิตมากขึ้นหลังจากนั้นเขาจะแนะนำไปนิพพาน อันนี้การปฏิบัติแบบนี้รู้สึกว่าเป็นการได้กำไรบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เราจะได้ทั้งทิพยญาณเห็นผีเทวดาด้วย ได้จุตูปปาติญาณรู้การเกิดและการตายของสัตว์ ถ้าทำคล่องนะ รู้การเกิดก็หมายความเราเห็นคนและเห็นสัตว์เราจะทราบได้ทันทีว่าคนและสัตว์ ที่เราเห็นอยู่นี้ก่อนเกิดมาจากไหนมาจากนรกหรือมาจากเปรตจากสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มาจากคนมาจากสวรรค์มาจากพรหมอันนี้เราได้ ได้ยินชื่อคนตายทราบข่าวคนตายเรารู้ได้ทันทีว่าคนตายคนนี้ไปอยู่ที่ไหนมีความสุขและความทุกข์ ก็เราก็ต่อไปก็ปุพเพนิวาสานติญาณสามารถระลึกชาติได้ แล้วก็เจโตริยญาณสามารถรู้ความรู้สึกจิตใจของคนและสัตว์ คนก็ดีสัตว์ก็ดีมีความรู้สึกทางใจแบบไหน <coughs> วันนี้หรือวันก่อนก็ตามถ้าเราต้องการจะรู้เราจะรู้ได้ทันที หรือว่าความรู้สึกของเขาใจจิตใจของเขาเป็นยังไง เราสามารถจะรู้เหตุการณ์ในอดีต <coughs> สิ่งที่ล่วงมาแล้วอย่างประวัติศาสตร์เราต้องการจะรู้เราก็รู้ได้ เราต้องการจะรู้อนาคตการต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างของเราของคนอื่นอย่างนี้ก็ได้ ยถากรรมตายาน ปัจจุบันญาณถ้าเราต้องการอยากจะทราบว่าปัจจุบันเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขหรือความทุกข์เราก็รู้ได้ และท้ายสุดยถากรรมตายานก็หมายความว่าบุคคลใดที่มีความสุขก็ดีมีความทุกข์ก็ดี เราก็ดีเขาก็ดีความสุขและความทุกข์เกิดจากกฎของกรรมอะไรจากบุญและจากบาปอันนี้เราก็รู้ได้ ในการฝึกแบบนี้ได้กำไรมาก แล้วก็บรรดาท่านที่ปฏิบัติได้แล้ว ครูเขาจะแนะนำในการท่องเที่ยวไปในภพต่างๆอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอทุกคนหันหลังไปทางหันหน้าทางพุทธรูปนะ ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน